คลิปนี้มาแนะนำ การไล่เม็ดเทคนิคการจัดเรียง ร่องเม็ดการจัดเรียงเม็ดแล้วก็ น้ำหนักเม็ดที่ ควรใช้หรือ อดีที่สุด ดีที่สุดที่ผมเคยสัมผัสมาแล้วกันนะ คนอื่นอาจจะ ไม่ดีก็ได้แต่ว่าเอาเป็นว่า ในแบบในแบบความรู้สึกเอาตามความรู้สึกของผมแล้วกันนะ อ่ะก็เริ่มจากคำถามที่ยอดฮิตเลยก็คือ เม็ดเนี่ยเราควรจะเลือกเบอร์ไหนดีนะ ก็คือสมมุติว่า อ่ารถรถรถจักรยานยนต์ออโต้ในบ้านเราเนี่ยก็จะมีน้ำหนัก อ่า พื้นฐานอยู่แล้วก็ประมาณเม็ดเดิมเนี่ยอยู่ประมาณ สิบสี่ สิบห้ากรัมประมาณเนี้ย หรือ อ่า สิบเก้ากรัมใน รถรุ่นใหม่ๆ ทีนี้ไอ้เม็ดเดิมเนี่ยมันอยู่ประมาณนี้ เราลืมไปก่อน เราลืมไปก่อนเรามาโฟกัสตรงที่ว่า เราจะไล่เม็ดเบอร์อะไรดีอ่า ก็คือ เม็ดเนี่ย อ่า บางคนเนี่ยไล่อ่าหนักสาม หนักสามเบาสามแบบนี้ใช่ไหม อ่าหนักสามเบาสามแบบนี้ ทีนี้ถ้าเป็นหนักสามเบาสามเนี่ยน้ำหนักมันอาจจะ อาจจะไม่ตรงกับ หนักหกหรือเบาหกอ่าคือคือมันจะไม่เท่ากับน้ำหนักรวมที่อ่าเจ็ดกรัมหกเม็ด อ่าสมมติว่าสิบกรัมสามกับ สิบกรัมสามกับ เจ็ดกรัมสามเนี่ยมันก็จะได้สามสิบเจ็ดอ่าอันนี้สามสิบแล้วเพราะมันสิบกรัมสามสิบบวกกับยี่สิบเอ็ด อ่าเจ็ดสามยี่สิบเอ็ดก็เป็นห้าสิบเอ็ดกรัม ห้าสิบเอ็ดกรัม แล้วถ้าเราใช้น้ำหนัก อ่า น้ำหนักเดียวกันทั้งหกเม็ดเนี่ยเราจะได้ห้าสิบเอ็ดกรัมไหมคำตอบคือไม่ได้แต่ว่าจะได้ใกล้เคียงก็อย่างเช่นเก้ากรัมเก้า หก ห้าสิบสี่หรือจะเป็น อ่าแปด หก สี่สิบแปดประมาณนี้ อ่ะ ทีนี้ ถามว่า เราควรใช้น้ำหนักประมาณเท่าไหร่ก็คือเอาเป็นว่าที่ผมชอบที่สุดเลยนะก็คือจะเป็น อ่า ต้องเกริ่นก่อนว่าเวลาผมไล่เม็ดเนี่ยผมจะไล่เม็ด ที่มีขนาดเดียวกันทั้งหกเม็ด แล้วชุดที่ชอบที่สุดเลยที่ใช้งานทุก ทุกคันเลยก็จะมีอยู่สองชุดก็คือจะเป็นชุด เม็ดเจ็ดกรัมหกเม็ด กับชุดเก้ากรัมหกเม็ด ก็คือเจ็ดกรัมเนี่ยน้ำหนักรวมเจ็ด หก สี่สิบสองก็คือจะ สี่สิบสองกรัมส่วนอีกชุดหนึ่งจะเป็นเก้า เก้า หก ห้าสิบสี่ สี่สองกับห้าสิบสี่ อ่า อยู่สองชุดนี้ที่ผมใช้ตลอดใช้บ่อยแล้วก็ไม่เคยเปลี่ยนไปใช้น้ำหนัก อื่นเลย นอกจากเม็ดเดิมแล้วนะ ก็คือ ถ้าซิ่งๆหน่อยก็จะ น้ำหนักเจ็ด เจ็ดกรัมหกเม็ด ถ้าเอาแบบ อ่า เกือบซิ่ง แต่ดีกว่ารถเดิมก็คือจะใช้เก้ากรัม อ่า ประมาณนี้ เก้า อ่า น้ำหนักเก้ากรัมเนี่ย เก้าหกห้าสิบสี่เนี่ย เก้าหกห้าสิบสี่ เป็น น้ำหนักรวมที่ เกือบซิ่ง ก็คือไม่ลั่นมาก กำลังดีนะ กำลังดี แต่ถ้าเจ็ดกรัมเนี่ย ก็คือจะลั่นเลย เวลาผ่อนคันเร่งก็จะกระพือเลย วู้ แบบนี้เลยนะ ส่วนเก้ากรัมก็จะ ใกล้เคียง ใกล้เคียงกับ อ่า ใกล้ อ่า ใกล้เคียงกับรถเดิมกับรถ ซิ่ง อย่างนี้ดีกว่า อยู่ อยู่ขณะ อ่า อยู่กลางๆระหว่างเดิมกับซิ่ง ก็คือ กำลังดีอ่ะ กำลังดี อ่า ประมาณนี้ ก็สรุปให้เลยนะ เอาเป็นว่าที่ชอบและใช้บ่อยก็จะมีอยู่สองชุดที่ผมแนะนำนะ ก็คือ เจ็ดกรัมหกเม็ดกับเก้ากรัมหกเม็ด ทีนี้เทคนิคการจัดเรียง หลายคนบอก อ่า หลายคนสงสัยว่า เอ่อ จะเรียงเม็ดแบบไหนดีครับ ผม ผมเห็นหลายคน เวลาเรียงเม็ดเนี่ย คือต้องบอกงี้ ผมอะชอบที่จะเรียงเม็ดน้ำหนักเดียวกัน ก็อย่างที่ผมบอกเลย ก็คือเวลาผมใช้เม็ดเนี่ย ผมจะใช้เม็ดขนาด น้ำหนักเดียวกันทั้งหกเม็ด อ่า หรือถ้า อ่า ไม่ใช่ไม่เคยนะ ก็เคยใช้น้ำหนักไม่เท่ากันอยู่ แต่เวลาซื้อเนี่ยผมก็ซื้อน้ำหนัก ส่วนใหญ่ก็จะซื้อน้ำหนักเดียวกันหมดเลย แต่ถามว่าเคยไหม ก็คืออยู่บ่อยครั้ง แต่ว่า เอ่อ ก็ สุดท้ายแล้วก็มาใช้น้ำหนักเดิม อ่า เอ้ย ไม่ใช่ดิ น้ำหนัก เดียวกันทั้งหก ทีนี้การจัดเรียง สมมุติว่าเราจำเป็นเราอยากใช้น้ำหนัก อ่า เบา เบาเม็ด อ่า เบาสาม หนักสาม จะเรียงยังไง ก็ให้เรียงแบบนี้ นี่คือเม็ดหนักสามเม็ด อ่ะ เพิ่มเบาไปอีกสาม แบบนี้ เนี่ย ถ้าเรียงแบบนี้คือ ชามเนี่ย การไหลของเม็ดเนี่ยจะจะดี จะดีแบบเดิม จะ ผมจะไม่ ไม่ทำแบบนี้นะผมจะไม่ทำแบบนี้ก็คือหนัก ข้างหนึ่ง เบาข้างหนึ่ง แบบนี้ผมจะไม่ทำ อ่ะหรือแบบนี้ เบาเบาสี่หนักสองแบบนี้คือผมไม่ทำ เพราะมองไม่เห็นข้อดีเลย เท่าที่เจอมามีแต่ข้อเสียนะ วิ่งก็ไม่ได้ดีกว่า อ่าวิ่งก็ไม่ได้ดีกว่าเดิมเลย แล้วก็ข้อเสียก็คือ บูชชามเนี่ยสึก เนี่ยบูชชามเนี่ยมันสึก มันสึกไม่เท่ากันมันสึกข้างนึง หลวมข้างนึงกินลึกกินตื้นเนี่ยมันไม่เท่ากันนะ เพราะมันเลื่อนเข้าเลื่อนออกตลอดเวลาแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ย เทคนิคในการจัดเรียงเม็ดก็อย่างที่ผมบอกเลยถ้าจำเป็นที่จะต้องใช้เม็ดหนัก ด้วยเบาด้วย คืออ่าถ้าจำเป็นจะต้องใช้น้ำหนักเม็ดที่ไม่เท่ากันให้ใช้เบาสาม หนักสามนะครับ นี่แบบนี้ หนักสามเบาสามแบบนี้ ไม่เอาไม่เอานะ อ่าไม่เอามาหนักสองเบาอ่าหนักสองเบาสามแบบนี้ก็ไม่ได้ ต้องให้เป็น สามแบบนี้ อ่าต้องให้เป็นสามเหลี่ยมแบบนี้นะสามมุมแบบนี้ จะเบาหรือจะหนักก็ได้แต่ขอให้น้ำหนักเม็ดเนี่ยอยู่ในมุมทะแยงกันแบบนี้ นะครับอันนี้คือเทคนิคการจัดเรียง นะไม่เอา อ่าเบา เบาไปอยู่รวมกันหนักมาอยู่รวมกันแบบนี้คนละข้างแบบนี้ไม่เอานะครับไม่ไม่ได้นะเพราะว่า อันนี้คือจากประสบการณ์นะจากประสบการณ์ที่ผมใช้มาเลยคือบูทมันสึกไม่เท่ากันมันทำให้ชามเนี่ย เสียหายบูทเสียหายแล้วก็ ชามเนี่ยมันสึกไม่เท่ากัน เกิดอะไรขึ้นพอมันสึกไม่เท่ากันปุ๊บมันสึกเร็วมันสึกเร็วกว่าเดิมแล้วก็ไม่เท่ากันด้วยทีเนี้ยมันทำให้เกิดเสียงดัง นี่คือจากประสบการณ์เลยนะคือลองมาหมดแล้วเรียงเม็ดมาทุกรูปแบบแล้ว อ่า นี่แหละ เบาสามหนักสามจำไว้ถ้าจำเป็นต้องใช้น้ำหนักเม็ดที่ไม่เท่ากันแต่แนะนำเลยว่าใช้น้ำหนักเม็ดเท่ากันทั้งหกเม็ด smooth สุด balance สุด ดีสุดชามทน ร่องเม็ดทนสึกเท่ากันเวลาสึกก็สึกเท่ากันนะ ไม่สึกร่องหนึ่งตื้นร่องหนึ่งลึกร่องหนึ่งไม่ไม่มันไม่เป็นแบบนั้นเพราะว่าเราใช้น้ำหนักเม็ดเท่ากัน อ่ะประมาณนี้ทั้งหมดคือเรื่องของการ จัดเรียงเม็ดแล้วก็ การไล่น้ำหนักเม็ดคร่าวๆประมาณนี้อันนี้คือจากประสบการณ์ ของผมโดยตรงนะ คนอื่นจะเรียงยังไงก็ ผมก็ไม่รู้แต่อันนี้คือสิ่งที่ดีที่สุดผมอยากแนะนำนะครับคลิปนี้ก็มีเท่านี้ขอบคุณที่รับชมและติดตามสวัสดีครับ